เอาอีกเอาอีกเอาไหม ไม่ได้เอาไม่เอาไม่เอาไม่ เอาอีกเอาอีกเอาอีก ไปหลังไปหลัง เมื่อกี้เสียงรถ รถขุดนะ ล้อมันขุด
ตาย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  ตายตายตาย
ไปดิ
ทำไมเอาไปขึ้นติดเสาแทะ โอ้โอ้เง่งละเง่งละ ยาหนังเง่งแล้วไหมเจ้าโนเย็นเง่งเลยไหม
พ่อแต่ถ้าจะไม่คิดสามารถเป็นเลย เนี่ยเรื่องที่พ่อบอกแล้วจะไม่รู้ไหนก็ไม่ได้รู้แล้ว
ไหนพ่อเอาคืนไหน
อืม